สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บริการมาชมช่องบ่าวอ๊อดดี้เกษตรอิสาน คลิปนี้สิมาวิเคราะห์ครับพี่น้อง วิเคราะห์ไปเลี้ยงควายเลี้ยงแล้ว เลี้ยงเฮ็ดหยัง เลี้ยงแล้วไปขายให้ใคร เลี้ยงทำไมนะครับเนาะ เลี้ยงแล้วจะได้ขายไหม คลิปนี้มีคำตอบครับพี่น้อง นี่นะครับเลี้ยงเอาอย่างที่พี่น้องเลี้ยงนี่นะครับอันดับแรก เลี้ยงกับปุ๋ยครับพี่น้อง ปุ๋ยฝุ่นครับ เต็มคอกเลยพี่น้องเลยไม่ได้เก็บหลายเที่ยวเลยครับพี่น้อง หน้าแล้งจังสิเก็บครับพี่น้องมันเปียก ได้ขายได้ครับพี่น้อง สอบละ40 50ครับพี่น้องนี่ ครับเลี้ยงแล้ว อันดับแรกเลยตัวนี้ครับเป็นรายได้ให้เฮาก่อน ขายปุ๋ยครับพี่น้อง ต่อไปขายเลี้ยงแล้วเลยครับ <coughs> นี่นะครับได้ลูก มีลูกมีหลานนะครับพี่น้อง ออกแม่แพร่ลูกครับ <coughs> ขยายพันธุ์ มานี่ขายผู้ใดนะครับเนาะ ขายไปอันดับแรกเขาขาย เขาต้องไปนายฮ้อยก่อนนะครับอันดับแรกนายฮ้อย <coughs> นายฮ้อยให้ราคาถูกเขาก็ว่าขายเนาะครับเนาะพี่น้อง อันดับแรกนายฮ้อยครับ อันดับสองผู้เพิ่นสีไปเลี้ยง เฮ็ดแนวเฮ็ดพันธุ์ครับพี่น้องเป็นแม่พันธุ์ แต่ส่วนมากนายฮ้อยเนี่ยเขาให้ตัวผู้นะครับเนาะ ถ้าอยากเกิดใหม่พี่น้อง ลูกเจ้าหนึ่ง ได้10 มือครับพี่น้อง มักหยอกครับ อันดับสองแม่พันธุ์นะครับเนาะ ผู้ปั่นไปเลี้ยง เพิ่งก็ไปขยายพันธุ์ก็ได้หลายตัวนะครับเนาะ อันดับสอง นับสามกับ ให้คนไปเลี้ยงปันแบ่งลูกกันครับพี่น้องบ่ได้ขายอัน คันเฮามันหลายหลายเฮาก็แบ่งออกครับพี่น้องผู้ใดมาขอไปหยังแต่ว่าก็บ่ทันได้มีหรอกครับพี่น้อง ไม่มีผู้ไปแบ่งเพราะว่า เฮาก็บ่กล้าให้เพิ่นคือกัน นะครับอย่าคิดว่าสิบ่ได้ขายครับพี่น้องเลี้ยงของมื้อนี้คันตัวสวยงามเฮาก็ได้ค่าหลายครับ เฮาก็บ่กล้าขายกัน บรรยากาศความเบิ่งครับพี่น้อง เลี้ยงหญ้ายามแลง อันนี้ก็ที่ให้นายฮ้อยแหละครับเนี่ยแต่ว่าเนื้อของท่านได้ถึงนะครับเนาะ ตัวผู้ครับพี่น้อง เลี้ยงแล้วได้ขายแท้100%ครับพี่น้องแต่ว่าคันราคาตรงกัน ผมก็ได้แค่ปีหน่อยๆเนาะครับเนาะ โอ้คัดออกครับพี่น้อง ตัวผู้ มันก็มีแม่พันธุ์ไว้ครับพี่น้อง ผู้ที่คิดที่เริ่มไม่ก็ต้องหลายตัวครับพี่น้องหาตัวงามจักตัวครับตัวแม่ บ่งามก็ได้ตามเกรดเงินเขาครับ ก็ไปเรียกไปเลยครับพี่น้องมันก็ออกแม่แพ้ลูกจริงๆครับพี่น้องผมก็ขายหลายตัวแล้วนี่พี่น้อง ขายไป 3-4 ตัวแล้ว เลี้ยง2 ปีขายเลยครับพี่น้อง ขายเปลี่ยนสายพันธุ์ใหม่จริงๆครับพี่น้องอย่างในกล้วยเผือกเปลือกไม้จริงๆครับพี่น้อง เอาไว้จะพัฒนาครับ ทุนเฮาหลายเฮาบ่หลายเฮาก็เล่น ไว้เกียรตินี่นะครับพี่น้อง <coughs> หลักเงินครับพี่น้อง ว่าราคาร่วงราคาร่วงครับมันก็ร่วงอีหลีแหละครับพี่น้องคันเขาซื้อมาแพงเกินความจำเป็นเนาะพี่น้องเนาะ เกินราคาเนื้อไปหลายจังซี่เวลาเขาอยากขายนะพี่น้อง พระเจ้าก็มาหุ้มเฮาจังซี่นะพี่น้อง มาหุ้มราคาลงเฮาก็บ่เฮาก็ขายบ่ได้เนาะครับเนาะ มันหลุบ เฮาก็เลี้ยงให้มันออกแม่แพร่ลูกไปเดี๋ยวเฮาก็ได้กำไรคือเก่าครับพี่น้อง คันต้นทุนบ่สูงเฮ็ดจังได๋ก็มีกำไรครับพี่น้องกับใจมัก ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ นี่ครับคำตอบของการเลี้ยงควายครับพี่น้อง ว่าเขาจะได้หน่อยได้หลายจริงๆครับเนาะแต่เขาได้หน่อยเขาก็บ่ขายนะครับ <coughs> ได้ขายแท้แน่นอนครับพี่น้อง <coughs> ถ้ามันหลายเนี่ยขายบ่ยากครับ เอา ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาชมช่องบ่าวอ๊อดดี้เกษตรอิสาน ขอบคุณครับ